ยิงศัตรูนะครับยิงศัตรูนะครับ ฝึกเพื่อให้ทหารมีความว่องไวการใช้ปืนทัน นะครับ ความพร้อมเพรียงความเข้มแข็ง นั่นคือขั้นที่หนึ่งของทหารนะครับ หนึ่งนัดหนึ่งเป้าหมาย นั่นคือขั้นที่สองนะครับ สิบเอกคมพิฆาตราชภักดีนะครับเป็นผู้ฝึกสอนโดยการควบคุมของร้อยเอกพิษณุพันธ์เกิดทองคำนะครับผู้ฝึกทหารใหม่นะครับ ดูลูกหลานของท่านนะครับขีดความสามารถที่ไม่ต้องบรรยายนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับดูลูกหลานใครลุกขึ้นยืนลุกขึ้นให้กำลังใจ นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบ้าน พ
ทหารทุกคนนะครับยิงปืน ด้วยมือที่ถนัดซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเป็นธรรมชาตินะครับทุกคนต้องยิงปืนได้ยิงปืนแม่นนะครับ ทุกท่วงท่านะครับ ท่าคุกเข่า นะครับ ก้าวเท้าเข่าหน้าตรงหน้าหลังทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ นี่คือท่าคุกเข่าหลังนะครับ ครับ การฝึกต้องความพร้อมเพรียง เน้น การปฏิบัติ
ที่ดูไม่ออก
เข้มแข็งนะครับ
ว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คน
การยิงปืนนะครับปืน M16 A1 นะครับจะยิงได้ทีละนัดและยิงเป็นชุดนะครับ ยิงเป้าหมายสูงสุดคือ 460 เมตรนะครับ กระสุนนัดหนึ่งเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ
การทหารไปเสริมฐานสร้างตัว ให้รบกับศึกภายนอก
ดูการปฏิบัติของลูกหลานของท่านนะครับ
ศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัว
หมายตรงหน้าและยิงต่อเนื่องของแต่ละนัดจาก บนถึงที่นอนยิงนะครับ
จงแยกมิตรแยกศัตรู จงตื่นรู้อย่างกล้าหาญโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย
จุดหมายการยิงปืนฉับพลัน คุมการยิงโดยเร็วแม่นนะครับ
มีชีวิตจิตวิญญาณ ยังคง
ทั้งหน้าข้างหลังทั้งซ้ายทั้งขวา ได้หมดทุกทิศทุกทางนะครับนั่นคือการฝึกการปฏิบัติ ของนักยิงปืนนะครับ ของทหารนะครับนี่คือพลทหารที่ฝึกยิงมา ลูกหลานของท่านจากชีวิตพลเรือน นับถึงวันนี้นะครับที่ฝึกได้วันนี้ ใช้การเคี่ยวเข็น กล่อมเกลา ขัดถูชวีวันขนาดไหนครับกว่าจะได้ถึงวันนี้นะครับ สุดท้ายก็คือสุภาพบุรุษนักรบนะครับ สำหรับรายชื่อนักแสดงนะครับมีพลวิทยวัฒน์พลต่อศักดิ์พลติดต่อพลอดิศักดิ์พลกำลังพันธ์พลวิเชษฐ์พลฐานดรพลอมรินทร์พลคทาวุฒิ พลดำรงฤทธิ์ นะครับพลพงษ์พัฒน์ พลนุชาพลชิตพล บรรจงพลประสิทธิ์พลวัลลภพลสถิตพลนพวรรณพลบุญชูพลอุทัย พลบรรดาศักดิ์นะครับ ลูกหลานใครฟังกันนะครับจำหน้าให้แม่นแน่นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2เป็นการ ปฏิบัติแบบต่อเนื่องนะครับแบบต่อเนื่องของในแต่ละท่า ครับนั่งคุกเข่ายิงครับ ต่อด้วยสไลด์หน้ายิงนะครับสไลด์หลังยิงข้างหน้าข้างหลังนะครับ กำลังใจให้ลูกหลานขอฟังเสียงตบมือให้ลูกหลานนะครับ กิ้งซ้ายกิ้งขวานะครับ ทุกหลักสูตรทุกการฝึกนะครับเป็นกองทัพบกนะครับเป็นกองทัพบกของโดยกรมยุทธศาสตร์ทหารบก จัด ให้ทหารใหม่ทุกคนต้องเรียนรู้ในสิ่งที่จะไว้สำหรับป้องกันตัวเองนะครับสิ่งสุดท้ายคือการป้องกันประเทศชาตินะครับ ทหารพระราชานะครับ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ต่อไปเป็นการแสดงการยิงประกอบการเคลื่อนที่นะครับโดย แต่ละชุดนะครับ เพราะว่าเป็นทหารนะครับได้อะไรมากกว่าท่านคิดนะครับดูลูกหลานของท่านเองแล้วกันนะครับได้เยอะกว่าที่เราคิดนะครับ ตรงข้างหน้านะครับเป็น สิ่งที่เป้าหมายข้างหน้าตรงข้างหน้าที่ทหารยิงอยู่เป็นที่กำบังนะครับโดยใช้การยิงแบบสไลด์ตัวการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วนะครั ลักษณะการปฏิบัติการยิงนะครับ ก็มีกฎอยู่ว่าคือ ลดเป้าหมายย้ายที่ทำอย่างไรก็แล้วแต่ข้าศึกจะไม่โดนยิงเรานะครับโดน เรายิงถูกข้าศึกนะครับ คือ เราต้องเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับจะเคลื่อนย้ายตัวเอง ลดเป้าหมายของตัวเองลงนะครับ แล้วก็มองสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับ นั่นคือการฝึกในการใช้อาวุธ ของทหารใหม่นะครับทหารใหม่นะครับ อยู่บ้านอาจจะวิ่งไม่เร็วเท่านี้ครับต้องลองสนามตอนนี้วิ่งเร็วแล้วครับ บางคนน้ำหนัก 70-80 นะครับน้ำหนักลด 4-5 โลนะครับ กรมทหารราบที่3และหน่วยฝึกรบพิเศษที่2นะครับฝึกลูกหลานของท่านเพื่อไปสำหรับป้องกันประเทศนะครับการฝึก ก็ต้องเข้มแข็งนะครับเข้มแข็ง เป็นการยิงประกอบการเคลื่อนที่ ใช้ท่าของการยิงปืนฉับพลันนะครับมาใช้ในการประกอบที่ กฎก็คือลดเป้าหมายย้ายที่นะครับคือ ยิงเป้าหมายถูกต้อง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลูกหลานใครดัวนะครับ ต้องผ่านการเคี่ยวเข็นโดยครูฝึกแล้วก็ผู้ฝึกนะครับคือร้อยเอกกฤษณพันธ์เกิดทองคำนะครับ เป็นเวลาเกือบ2 เดือนครึ่งนะครับ
ทำความลงทาน ลงหน้า ลง ยาวุฒ เยี่ยม ต้น
ขอเสียงกำลังใจนะครับ เยี่ยมยอดมากนะครับ เอาฝึกที่นี่นะครับยิงฉับพลันที่นี่แล้วเราจะไม่ใช้ที่บ้านนะครับใช้ที่สนาม แล้วก็ที่ชายแดนนะครับ ต่อไปเป็นการแสดงนะครับ